นมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย โอกาสนี้ไปก็จะได้ ปรารภธรรมะ ตามหลักคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การฟังธรรม เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่ง เรียกว่า ธรรมสวนามัย บุญสำเร็จจากการฟังธรรม การสนทนาธรรม ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง เวลาคุยกันก็คุยกันเรื่องธรรมะ เรื่องความเพียร เรื่องความอดทน เรื่องการเสียสละ ก็จะได้เป็นบุญ เป็นคุณประโยชน์ซึ่งกันและกัน ถ้าไม่คุยเรื่องธรรมะ ก็นั่งนิ่งๆ เจริญสติภาวนาก็จะดีกว่า ไม่ขาดทุน ถ้าเราไม่พูดคุยเรื่องธรรมะ เดี๋ยวก็ไปเรื่องนินทาคนนั้นว่าคนโน้น มันก็จะเป็นโทษ ขาดทุน นะ ยิ่งเรามาเป็นนักบวช ก็ต้องเป็นผู้ที่ มีความสงบสำรวมมากขึ้น พูดน้อย พูดเบา นะ ทานน้อย พูดน้อย นอนน้อย แต่ปฏิบัติมาก เพียรมาก คำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยจะสอนไปลักษณะ อย่างนี้ มีความมักน้อย มีความสันโดษ มีความ ภาคเพียร มีการขัดเกลา ไม่ยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่ด้วยคณะ คุยกันพบกันเฉพาะช่วงบางช่วง พอถึงเวลาเออก็แยกกันอยู่ตามลำพัง เนี่ยคำสอนพุทธศาสนาจะสอนอย่างพระพุทธเจ้าจะสอน นักบวชจะต้อง มักน้อย สันโดษ ยินดีตามมีตามได้ ปรารภความเพียร ปลีกหลีกเล่น ขัดเกลาตัวเอง อาทิจิตเตจะอาโยโค การหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด มัตตัญญุตตาจะภัตตสมิง การรู้ประมาณในการบริโภคอาหาร คำสอนของพระพุทธเจ้า อย่าเป็นลักษณะขัดเกลา อนุปวาโท อนุปฆาโต การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มัตตัญญุตตาจะภัตตสมิง การรู้ประมาณในการบริโภคอาหาร ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อธิจิตเตจะอาโยโค การหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นะ พระพุทธเจ้าทุกองค์ก็จะสอนอย่างนี้ ไม่ว่าร้าย วาจาไม่พูดจากล่าวร้ายผู้อื่น การกระทำก็ไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่เบียดเบียนผู้อื่น การสำรวมในพระปฏิโมกข์ คือสิกขาบทต่างๆ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ก็จะต้องรักษา สอนให้เว้นก็ต้องเว้น สอนให้กระทำก็ต้องทำ เพราะสิ่งใดที่พระเจ้าตรัสนั้นเป็นสัจธรรม สิ่งที่ให้เว้นแสดงถึงว่าสิ่งนั้นมีโทษ ถ้าไม่เว้นก็จะประสบโทษทุกข์ สิ่งใดที่พระองค์สอนให้กระทำก็ต้องกระทำ ถ้าไม่กระทำเราก็ไม่ได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น โภชเนมัตตัญญุตารู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร คำสอนพระพุทธเจ้าจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราทานมาก ง่วงเหงาหานอนนั่งหลับสับประงก จิตใจเลื่อนไหลไปทางกามทั้งหลาย มันไปบำเลอ มันเลยจากบำรุงเป็นบำเลอ กิเลสก็ แข็งตัวกิเลสก็จะกล้าแข็งขึ้น ก็จะทำให้เอาชนะเขายากขึ้น นะ แล้วก็ตัดกำลังกิเลส ทานพอประมาณ ของเดิมก็ง่วงอยู่แล้วพอกินมากก็เมาอาหาร ง่วงกว่าจะหมดย่อยไปได้ก็หมดเวลา ไปวันหนึ่ง ท่านจึงให้รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร ทานไปเพื่อระงับความหิวไม่ให้ทุกขเวทนาใหม่เกิดขึ้น ถ้าแก้ความหิวได้แต่อึดอัด แต่แสดงว่าทุกขเวทนาใหม่เกิดขึ้น ไม่ไม่โภชเนมัตตัญญุตานะ ไม่พอดี อะไรก็ตามถ้าทำมัน เกินพอดีไปนะก็ไม่ดี อาหารเนี่ยทานเกินพอดีก็ไม่ดี ดูพอดีไม่ได้ ไม่ทานเลยก็ไม่ได้ชีวิตร่างกายจำเป็นต้องมีอาหารหล่อเลี้ยงชีวิต ท่านจึงสอนให้พิจารณาเสียก่อน ไม่เป็นไปเพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อตกแต่งเพื่อประดับ แต่เป็นไปเพื่อ ยังชีวิตอัตภาพในการประพฤติธรรมปฏิบัติพรหมจรรย์ของเราให้เป็นไปได้ ไม่ให้มันเกิดทุกขเวทนาคือความหิว แต่ก็ไม่ถึงขั้นกินจนอึดอัดจนทุกขเวทนาใหม่เกิดขึ้น ยิ่งกินทิ้งกินว่างกินแล้วก็ตักมาเหลือ ทิ้งของทิ้งไป คนที่ยากจนไม่มีอาหารจะกินขาดแคลนอยู่ในโลกอีกมาก อาหารที่เราทิ้งเป็นประโยชน์ต่อผู้คนมาก บางคนกินไปได้ตั้งหลายคน ที่เขาอดอยากมีอยู่ ชาวนากว่าจะ ทำนาได้ข้าวมา ต้องไปไถ ต้องไปหว่าน ต้องไปดำ ต้องไปคราด ต้องดูแลน้ำ กัน ศัตรูพืช ข้าวออกรวงแล้วก็ต้องไปเกี่ยวมานวดมา เป็นข้าวเปลือกก็ต้องมาสีเป็นข้าวสาร แล้วก็เอามาหุงต้ม นั้นมันไม่ใช่สุกขึ้นเองได้ในจาน ล้วนแล้วแต่เกิดจากความภาคเพียรของมนุษย์ ข้าวทุกเม็ดมีคุณค่า ถ้าเรานึกถึงคนที่อดอยาก คนอดอยากข้าวเม็ดเดียวเขาก็ กินหมด ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็น วัตถุสิ่งของอันใดก็ตาม แม้แต่น้ำ คือมนุษย์มาเกิดอยู่บนโลกนะ ก็ใช้ทรัพยากรของโลก แต่ถ้าไม่ปราณีปราศัยไม่ประหยัด ใช้กันอย่างฟุ่มเฟือย ที่สุดทรัพยากรก็หมดไป มนุษย์ก็จะอยู่อย่างลำบาก เช่นต้นไม้ตัดกันจนโกลนเป็นเขาหัวโล้นไป ทั่วประเทศเนี่ย เหลือป่าอยู่ไม่มาก และมนุษย์ก็จะร้อน อยู่กันอย่างร้อน เนี่ย สมัยก่อน เมื่อ ห้าสิบหกสิบ ปีก่อนนู้น ยังเป็นป่าเป็นดงดิบ อุดมสมบูรณ์พอมีป่าเนี่ยก็จะอุดมสมบูรณ์พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆอยู่อาศัย อยู่ยาก็ได้จากต้นไม้ อาหารกันทุกอย่าง แต่เมื่อมนุษย์ทำตัดทำลายโค่น เผา โลกก็ร้อน ต้นน้ำลำธารไม่มี ฝนฟ้าก็จะตกไม่ต้องตามฤดูกาล มนุษย์ก็จะเดือดร้อนเดี๋ยวพายุแรงเดี๋ยวแผ่นดินถล่ม น้ำ ท่วม นี่ก็เพราะมาจากกิเลสของมนุษย์ ที่ไม่ เห็นแก่ ประโยชน์ส่วนรวมเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน เห็นแก่ตัวกันมากขึ้น อาหารก็ปลอมปน ปลอมแปลงกันทั่วไปหมดใช่ไหม คนก็จะกินอาหารที่ไม่บริสุทธิ์ ก็ป่วยเจ็บ คนก็จะป่วย ต้องหมดเปลืองค่าอยู่ค่ายา แล้วก็ชีวิตก็ไม่มีความสุขเพราะเจ็บป่วยกันทั่วไปหมด เนี่ยก็คือมาจากความโลภของมนุษย์ เบียดเบียนเห็นแก่ตัวกันบางทีก็ ลบลาฆ่าฟันกัน แย่งอำนาจแย่ง แย่งอาหารกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันครอบครอง ลบลาฆ่าฟันกัน แล้วก็เดือดร้อนทั้งคู่ทั้งหมด นี่ก็คือเป็นความ โง่เขลาของมนุษย์เอง แต่ถ้ามนุษย์เขาอยู่กันเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีเมตตาต่อกัน คนนั้นก็ขาดสิ่งนี้คนนี้ก็เอาไปจุนเจือเอามันก็จะเกื้อกูลกัน มนุษย์ก็จะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข โยมลองคิดดูว่าถ้ามนุษย์มีศีลเนี่ย ไม่เข็นฆ่าไม่ทำร้ายไม่ประหัตประหารกัน ไม่ลักขโมยไม่ทุจริตฉ้อโกงกัน มีศีลไม่ล่วงละเมิดทางเพศกัน ไม่โกหกหลอกลวงไม่ดื่มสุราเมรัย โยมว่าสังคมจะร่มเย็นเป็นสุขไหม ไปไหนก็ได้ไปตามลำพังคนเดียวผู้หญิงไปไหนกลางค่ำกลางคืน ก็ไม่มีใครมาฉุดมาฆ่ามาทำร้ายเพราะคนมีศีล คนเจอเขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่เบียดเบียนไม่ทำร้าย ถ้าคนมีศีล ข้าวของวางไว้ตรงไหนก็ไม่หาย บ้านช่องไม่ต้องปิดไม่ต้องใส่กุญแจก็ได้ ไม่ต้องมีเหล็กดัดเพราะไม่มีขโมย วางไว้ก็ไม่หาย ของตกหล่นก็มีคนเก็บมาคืนมาให้ แต่ถ้าคนมีศีลนะโยมว่ามันจะอยู่กันอย่างมีความสุข มีคู่ครองก็ไม่นอกใจไม่ไปล่วงละเมิด ลูกเขาเมียใครสามีภรรยาอยู่เย็นเป็นสุขซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน พูดจาก็ไม่ ถ้าคนมีศีลพูดจาก็จะไม่โกหกกัน พูดความจริง มีเมตตาไม่เบียดเบียนกันมีซื่อสัตย์สุจริต ชีวิตสังคมมันจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทุกวันนี้ที่เราไปไหนก็ต้องระวังตัวตลอด เพราะสังคมไม่มีศีล เป็นประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ นะฝรั่งเขาก็ บอกว่าทำไมขโมยเยอะ ทำไมคนเป็นชาวพุทธทำไมขโมย เป็นคน ทุจริตฉ้อโกง เบียดเบียน ทำร้าย หลอกลวงอะไรเนี่ย พระพุทธศาสนา ให้ ไม่เบียดเบียนกัน ให้มีเมตตาต่อกัน ไม่ ล่วงละเมิด สิทธิคู่ครองทรัพย์ชีวิตของผู้อื่น แต่ทำไมประเทศไทยคน ทุจริตฉ้อโกง คอร์รัปชัน มาก เราจะตอบว่าไง ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธก็จริง แต่ว่าคนไม่ได้ ไม่ได้เป็นชาวพุทธ ที่แท้จริง ไม่ได้ปฏิบัติตามศาสนา เป็นแต่ชื่อ เป็นแต่ทะเบียน แต่ไม่ได้มีศาสนาในตัวเอง ถ้าคนมีศาสนาจริงเขาก็จะ เป็นผู้อยู่ในศีลในธรรม นั้นแค่ศีลห้าเนี่ยคนก็ไม่มีแล้ว ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องสมาธิปัญญา แต่พุทธศาสนาไม่ได้อยู่แค่เรื่องศีล ศีลนี่เป็นเรื่องพื้นฐาน เรื่องศีลธรรม แต่สูงขึ้นไปเรื่องของสมาธิเรื่องของปัญญา ที่จะต้องฝึก พัฒนาจิตใจตัวเองให้มีสมาธิ ให้มีปัญญา ไม่ใช่อยู่แค่ศีล ในปัจจุบันศีลก็ยังไม่มี สมาธิก็ไม่ต้องพูดถึง ทำสมาธิไม่ได้ผล ไม่ได้ ถ้าไม่มีศีลสมาธิมันก็ไม่มี จะนั่งกรรมฐานมีแต่ฟุ้งซ่านหงุดหงิดเพราะตัวเองมันไม่มีศีล มันจะเกิดความวุ่นวาย มันจะวิตกกังวล มันจะกินแหนงแคงใจ ไม่ปลื้มใจในตัวเอง ไม่เกิดความปลาบปลื้ม ไม่เกิดปิติในตัวเอง มันก็ไม่มีสมาธิ แต่ถ้าคนรักษาศีลมาดีประพฤติอยู่ในศีลในธรรม มันปลาบปลื้มใจ พอเกิดความปลาบปลื้มใจเกิดปิติกายมันก็จะสงบใจก็สงบ สมาธิก็จะเกิดขึ้นมาได้ง่าย พระศาสนาต้องให้เข้าถึงสมาธิและปัญญา ความสุขสงบเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของจิตใจด้วย จิตที่จะเข้าถึงความสุขสงบเนี่ยต้องมีสมาธิ ต้องมีปัญญา ต้องเข้าถึงความสะอาด เข้าถึงความบริสุทธิ์ ถ้าจิตไม่ฝึก ไม่ฝึกจิตให้มีสมาธิมีปัญญา ไม่ขัดเกลา กิเลส กิเลสก็จะกลุ่มรุมใจตัวเอง เดี๋ยวโลภ เดี๋ยวโกรธ เดี๋ยวหลง เดี๋ยวฟุ้งซ่าน เดี๋ยวถือเนื้อถือตัวเย่อหยิ่ง อิจฉาริษยา มันเต็มหัวใจไปหมดเนี่ย มันจะมีความสุขได้ยังไง จิตมันจะเศร้าหมองหม่นหมองวุ่นวาย เครียด พอจิตใจวุ่นวายสมองก็เครียด พอสมองเครียดอยู่เรื่อยๆ มันก็สุขภาพก็ไม่ดี เพราะว่า ระบบสมองเสียอวัยวะส่วนต่างปรวนแปรเจ็บป่วย แต่ถ้าฝึกจิตให้ดี มีสมาธิ มีปัญญาจิตใจสงบระงับ เบาใจได้ เบิกบานใจ ผ่องใสใจ สมองก็คลี่คลาย สมองปลอดโปร่งโล่งใจ สมองคลายร่างกายก็สบาย สุขภาพก็ดี ความสุขเกิดขึ้นทางจิตใจ และร่างกายอาจจะ ไม่ต้องมีสิ่งปรนเปรออะไร จะนอนกับเสื่อจะนอน ที่นอนไม่ได้ดีอะไร แต่ใจมันสงบใจมันสบายใจมันบริสุทธิ์ มันก็มีความสุขสงบ แต่ถ้าเราไม่ฝึกจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ขึ้น ต่อให้เรานอนห้องแอร์ นอนที่นอนนุ่มนวล มันก็ไม่มีความสุข ใจมันหงุดหงิดใจมันวิตกกังวลใจมันเร่าร้อน ฉะนั้นเรามาเข้าวัดเพื่อ ให้เป็นผู้ที่มีทรัพย์ เป็นคนมั่งคั่งในทรัพย์ คืออริยทรัพย์ ทรัพย์อันประเสริฐ เป็นทรัพย์ภายในที่ติดตัวเราไป มีศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใส มีหิริ ความละอายต่อบาป มีโอตตัปปะ เกรงกลัวต่อบาป มีสติ มีปัญญาเนี่ย ถ้าโยมมีคุณธรรม ถือว่าเป็นคนรวย รวยศีล รวยทาน รวยธรรม ถ้าไม่มีคุณธรรมเหล่านี้ มันก็เรียกว่าคนจน มันก็เดี๋ยวก็เป็นหนี้ เหมือนคนที่จนเงินทองอ่ะ เป็นคนยากไร้ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง เดี๋ยวก็ไปเป็นหนี้เขา เดี๋ยวก็ไปกู้หนี้ยืมสิน ก็เป็นทุกข์เพิ่มขึ้น พอเป็นหนี้แล้วก็ต้องเสียดอก การเสียดอกก็เป็นทุกข์อีก แล้วก็จะถูกเขาตาม ทวง เจ้าหนี้ตามทวงเป็นทุกข์อีก ไม่มีจะให้เขาก็หนีไปอะไรเขาก็ตามตัว ก็เป็นทุกข์อีก ต้องคอยหลบคอยซ่อน แล้วเมื่อเขาตามเจอ เขาก็ทำร้าย เดือดร้อนเป็นทุกข์ เนี่ยความจนเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ไว้ คนที่จนในศีลในธรรมก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีศรัทธาไม่มีหิริโอตตัปปะ ไม่มี สติปัญญา เดี๋ยวก็กู้หนี้ยืมสิน อะไรคือกู้หนี้ยืมสิน ก็คือทำทุจริต ผิดศีลผิดธรรมลงไป เดี๋ยวก็ทุจริตฉ้อโกง เดี๋ยวก็ล่วงละเมิดทางเพศ เดี๋ยวก็ โกหก เดี๋ยวก็ทำร้าย เบียดเบียนเขา เนี่ยคือกู้หนี้แหละ คือสร้างบาปให้ตัวเอง เสียดอกเป็นยังไง เมื่อตัวเองผิดพลาดทำชั่วทำบาปก็ยังปกปิดซ่อนเร้นไว้อีก ไม่เปิดเผยไม่แก้ไข แถมยังเอาความผิดไปใส่คนอื่นก็มี นี่เสียดอกไปอีก ถูกเขาทวงเป็นยังไง คนทั้งหลายก็จะกล่าวขวัญในทางไม่ดี คนนั้นยังไม่ดี ชื่อเสียงเสียหมด ถูกเขาตามตัวเป็นยังไง คนที่ทำทุจริตต่างๆเนี่ยจะไปนอนตรงไหนนั่งตรงไหน มันจะเกิดอกุศลวิตก จิตใจมันจะวิตกกังวล มันเศร้าหมอง มันฟุ้งซ่าน และจะมีความสุขได้อย่างไร เนี่ยถูก ถูกเขาตามตัว และเมื่อเขาเจอเขาก็จะทำลาย นั่นก็หมายถึงว่าเมื่อกาย ชีวิตลงกาย แตกเสี้ยน ก็จะถูกเหมือนถูกนำตัวไปฝังไว้ในนรก เนี่ยเห็นไหมมันมาจากความจน จนในศีลในธรรมจะเป็นอย่างนั้น ต้องไปกู้หนี้ยืมสินก็คือทำบาปลงไป พระพุทธเจ้าอุปมาให้ฟังอย่างนั้น ฉะนั้นเรามาเข้าวัดมาสร้างฐานะธรรม ตนเองให้เป็นคนสมบูรณ์มั่งคั่งในทรัพย์ คืออริยทรัพย์ ให้มีสติมีปัญญามีศรัทธา ความเชื่อ เชื่อว่าบุญบาปมีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ก็จะเกิดความละอายต่อบาป เกิดความเกรงกลัวต่อบาป มาเจริญภาวนาให้มีสติขึ้น ให้มี สัมปชัญญะ มีความสงบระงับ ก็จะเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์จิตใจตัวเองได้เก่ง อยู่เย็นเป็นสุข จากกายจากคนที่ไม่เคยยอมใคร ก็จะเป็นคนยอมเป็น ยอมเป็นก็เย็นได้ คนที่ไม่ยอมใครเป็นคนพ่ายแพ้ แพ้ใจตัวเองแพ้กิเลสในใจตัวเอง แต่พอคนมีธรรมะเนี่ยมันยอม แต่คือชนะชนะกิเลสในใจตัวเองชนะคนอื่นหมื่นแสนก็สู้ชนะกิเลสในใจเราไม่ได้ ชนะคนอื่นเดี๋ยวก็แพ้เดี๋ยวก็มีเวรมีภัย แต่ชนะกิเลสในใจเราจะเป็นชนะที่ไม่มีการกลับแพ้ ฉะนั้น มาฝึกจิตใจตัวเองมาสั่งสมจิต ให้มีสติสมาธิปัญญาพัฒนาให้สูงส่ง เข้ามาวัด วัดจิตวัดใจวัดพัฒนาตัวเอง ต้องฝึก ถ้าไม่ฝึกมันก็ไม่ได้ จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ ฝึกได้ไหมคนเรา ช้างม้างัวควายลิงค่างในป่าเขาฝึกได้ไหม ช้างป่าก็ยังฝึกมาทำงานมาขี่ได้ ลิงฝึกได้งัวควายฝึกได้หมด เป็นคนไฉนจะฝึกไม่ได้ เราต้องนึกอย่างนั้น ร่างกายเนี่ย ฝึก ไม่เคยตื่นเช้ามืดก็ฝึกตื่นบ่อยๆจนกระทั่งเป็นปกติสบาย ถ้าไม่ฝึกก็อยู่อย่างนั้นน่ะ เคยนั่งกรรมฐานไม่ได้เลยนั่งขัดสมาธิปวด แต่พอนั่งไปนั่งไปก็เริ่มนั่งได้สบาย ก่อนนั่งไม่ได้เลยแป๊บเดียวก็ปวด ทำบ่อยๆบ่อยๆเข้าก็ เนี่ยมันฝึกได้ร่างกาย เดินเท้าเปล่าเนี่ยเป็นพระบวช เป็นพระออกไปบิณฑบาตไม่เคยเดินเท้าเปล่า วันแรกๆเนี่ยเจอหินมาเจ็บมากเลยใช่ เหยียบลงไปนะโอ้เจ็บ แต่ถ้าบวชไปนานๆเดินบ่อยๆเข้า มันจะไม่ค่อยเจ็บนะ ร่างกายมันปรับตัว หนังมันหนาขึ้นนะ งั้นเราต้องฝึก จิตก็เหมือนกันต้องฝึก เคยโลเลเคยเหลวไหลเคย จิตใจเลื่อนลอยก็มาฝึก เอาสติเขาดูแลฝึกเอามาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก บ่อยๆแล้วมันเผลอปุ๊บไปแล้วก็กลับมาฝึกมาดูไว้เรื่อยๆทำแล้วทำอีกทำให้มากมันก็ต้องอยู่ อย่าคิดว่าทำไม่ได้ อย่าคิดว่าเราไม่มีวาสนาทำไมเรา กำหนดไปแล้วใจเราลอย กำหนดไปใจคิดเรื่องอื่น มันเป็นอย่างนี้ทุกคน ใหม่ๆ ฝึกเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวฟุ้งซ่าน เดี๋ยวหลับ เดี๋ยว ปวดอะไรยุ่งไปหมด แต่ถ้าเราอดทนพยายามแล้วพยายามอีกฝึกแล้วฝึกอีก มันก็จะได้ขึ้นมา เมื่อจิตเราฝึกได้แล้วมันก็จะใช้ประโยชน์นำความสุขมาให้ตน ฝึกกายฝึกใจ ภาวนาอยู่เสมอ ก็ขออนุโมทนาที่ได้มาปฏิบัติ ก็ขอให้ตั้งใจฝึก กลับไปก็เอาไปฝึกที่บ้านอีก นะทำกรรมฐานไม่ใช่ทำได้เฉพาะที่วัด อยู่ที่ไหนก็ทำได้ ทำบ้านให้เป็นทำที่ปฏิบัติธรรม เดินจงกรมนั่งภาวนาทุกวันทุกวัน นับวันนับเดือนนับปีมันก็จะเก่ง ขอให้เจริญโดยธรรม นำตนให้พ้นทุกข์เข้าถึงบรมสุขคือพระนิพพานทุกท่านเทอญ